อุตุนิยมเนี่ยเขามีการแจ้งเตือนเรื่องของสภาพอากาศกันแล้วด้วยนะคะบอกว่าตั้งแต่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้หลายๆคนก็เตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะทั้งเรื่องของการเตรียมสรรพกำลังของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าแม้แต่พี่น้องประชาชนเองก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะฉะนั้นมาติดตามประเด็นแรกกันเลยค่ะเพราะว่าอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนนี้เตือนฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะช่วงวันที่
อืม
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็คลื่นลมแรงค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะแจ้งเตือนจากอิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยจะส่งผลกระทบช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักสะสมนะคะซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำหล่นตะลิ่งรวมไปถึงดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขาขณะที่บริเวณอ่าวไทยตอนหลังทะเลก็มีคลื่นลมแรงค่ะโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรและก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะขอให้ชาวเรือนะคะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเด็ดขาดด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะในส่วนของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็ยะลารวมถึงนราธิวาสก็คือโดยภาพรวมก็จะเป็นภาคใต้ตอนล่างนั่นเองค่ะ
อืม ใช่